สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว มากับเมนูกับแกล้ม กับแกล้มที่กินกับกาแฟ สวีเดนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เรียกได้เลยว่ากินกาแฟแทนน้ำ มื้อนี้จะมาเฮ็ดกับแกล้มหรือว่ามาเฮ็ดขนมที่เราใช้กินกับกาแฟนี่แหละ ขนมก็เหมือนเดิม เวลาเรามีแขกหรือว่ามีเพื่อนจะมาเนี่ย ทุกครั้ง แต่ละบ้านจะบ่คือกันเนาะ บางบ้านก็จะเป็นแบบใครที่มาหาเราคนนั้นต้องซื้อเข้ามาด้วย เหมือนเวลาเราไปหาเขา เราก็ซื้อขนมติดไม้ติดมือเข้าไปด้วยประมาณนี้ แล้วแต่เนาะ บ่คือกัน แต่ว่ามื้อนี้คือแบบมีแขกมาหลายคน ขนมแบบนี้จะเว้าได้เลยว่า รับมือได้สบายๆ เป็นขนมง่ายๆ เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ สัดส่วนหรือว่าส่วนผสม พวกแป้ง พวกเกล็ดขนมปังโรยหน้า เขามีครบให้แล้วเรียบร้อยอยู่ในกล่อง ก็ในกล่องนี้ก็คือเพียงแค่เราแกะออกมาปั่น แล้วก็ใส่เครื่องอุปกรณ์สำหรับการอบขนม แล้วก็เข้าไปอบในอุณหภูมิที่เขากำหนด เขาจะมีรายละเอียดต่างๆในการเฮ็ดขนมแต่ละชิ้นแต่ละแบบ ที่แบบมันง่ายอะ มันง่ายมากๆเลย ซื้อมาแล้วก็มาแค่มาผสม ใส่นม ใส่น้ำ ใส่นั่นใส่นี่ตามรายละเอียดที่เขาเขียนไว้ข้างกล่อง แล้วก็เข้าเตาอบแค่นั้นเอง อันนี้อบแล้วแล้ว เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเอาเกล็ดขนมปังหรืออิหยังก็ได้ที่เราต้องการที่มาโรยหน้า แล้วก็เอาเข้าไปอบอีกเทื่อหนึ่ง ก็คือเป็นเสร็จพิธี เป็นขนมที่ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดน แล้วก็เป็นขนมที่พูดได้เลยว่าเอาอยู่ <laughs> เอาอยู่คืออะไร คือแบบเราสามารถตัดเป็นชิ้นน้อยๆ หรือว่าชิ้นเล็กๆ หรือว่าแล้วแต่คนที่เขาต้องการจะกิน หรือว่าเป็นขนมที่แบบผู้ใหญ่กินได้ เด็กกินดีประมาณนี้เลยอะ เป็นเมนูง่ายๆ ใช้สำหรับกินกับกาแฟ หรือว่ากินเล่นๆก็ได้ เวลาว่างๆ เป็นของว่างก็ได้ แน่ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้เลย หน้าตาก็โอเค ก็บ่ถึงกับว่าตรงปกบ่ หรือบ่ตรงปก แล้วแต่บางครั้งนะ บางเทื่อ ทั้งๆที่เราก็เฮ็ดคล้ายๆคือเก่านี่แหละ แต่บางเทื่อออกมาอาจจะแบบขอบดำเกิน หรือว่า อุณหภูมิตู้เตาอบเฮาก็คือแบบปกติหรือว่าคงที่ที่เฮาเคยเฮ็ดเคยอบอยู่ประมาณนี้ ก็บ่รู้คือกันบางเทื่อออกมาก็แบบสีสวยออกน้ำตาลเข้มๆบางเทื่อก็ออกแบบคล้ำจนแบบคล้ายๆแบบดำหรือว่าไหม้เลยประมาณเนี้ย เนี่ยอันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้วเรียบร้อย เป็นขนมที่ใช้ทานกับกาแฟแบบทำแบบง่ายๆใช้เวลาแค่30นาทีก็คือโอเค พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะได้เลยประมาณนี้